วันหยุดยาวนี้มีคนรอคุณกลับไปหา ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานคร อยากให้คุณถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพ เราจึงขอแนะนำ ห้า วิธีง่ายๆ รู้ไว้ก่อนเดินทางไกล ขับขี่ปลอดภัยแน่นอน หนึ่ง ก่อนออกเดินทางควรตรวจเช็คสภาพรถ ทั้งลมยางรถ เบรก หม้อน้ำ ที่ปัดน้ำฝน และระบบไฟส่องสว่าง ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ สอง คาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อเดินทางด้วยรถยนต์ และสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเมื่อเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ สาม ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่ใช้โทรศัพท์มือถือเมื่อต้องใช้รถใช้ถนน สี่ ไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้า ห้า ถ้าง่วงต้องจอดรถนอนพักเติมพลังแล้วค่อยไปต่อ มาร่วมกัน Save Life ใช้สติ ลดเสี่ยง หยุดสูญเสีย ถนนปลอดภัย เราเริ่มทุกคนร่วม